สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire เช่นเดิมเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมใหม่นะครับผมคือกิจกรรมนี้ครับกิจกรรมของคลังแสงอาวุธนั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกกิจกรรมของ skin ปืน อี โว นะครับผมที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมให้เพื่อนๆแต่ละคนนะครับมีโอกาสที่จะสามารถที่จะเข้ามาสุ่มนะครับเพื่อตามล่า skin อี โว ได้นะครับ ซึ่งภายในตู้นี้นะครับผมก็จะมี skin อี โว อยู่ ห้า skin ด้วยกันเลยนะครับผมคือ skin อี โว ของปืน ยู เอ็ม พี นั่นเองนะครับนี่ครับ skin นี้นะครับผมแล้วก็ skin ถัดไปครับผมคือ skin นี้ครับ skin อี โว นะครับผมของปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นั่นเองนะครับผมนี่อ่านะครับ skin ถัดไปนะครับผมคือ skin ปืน อี โว นะครับผมของ เอ็ม พี ห้า นะครับถัดไปครับคือ skin อี โว ของปืน FAMAS แล้วก็อีกหนึ่ง skin คือ skin ปืน อี โว ของกอซ่านั่นเองนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่รวบรวม skin ปืน อี โว ยอดฮิตนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าหากเพื่อนๆแต่ละคนนะครับพลาดในส่วนของกิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับผมที่เข้ามาในตู้สุ่ม แปด พี เนาะในส่วนของกิจกรรม skin ปืน อี โว นะครับผมก็ไม่เป็นไรครับกิจกรรมนี้นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งกิจกรรมก่อนๆหน้านี้นะครับผมก็จะมีแค่ skin ปืน อี โว แต่ skin อี โว หนึ่งนะครับอย่างเช่นสัปดาห์นี้ไปขอ skin ปืน อี โว นะครับผมของ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เข้ามาใช่ไหมครับก็จะมีพวกกล่องสุ่มนะครับผมที่ให้เรามาลุ้นรับ skin ปืน อี โว เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นั่นเองนะครับผมเพียง skin เดียวครับกับกิจกรรมอันนี้นะครับผมรวบรวมอาวุธเลยนะครับผม skin ปืน อี โว ทั้งห้า skin เลยนะครับผมมีขั้นที่ของ ยู เอ็ม พี นะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ครับผม FAMAS นะครับ เอ็ม พี ห้า แล้วก็กอซ่านั่นเองนะครับผมกลับมานะครับเข้ามาในตู้สุ่มเดียวเลยซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมจะมีระยะเวลากิจกรรมจนถึงวันที่สามพฤษภาคมเลยนะครับพูดง่ายๆคือคืนเดือนหน้าเลยนะครับต้นเดือนหน้าเลยซึ่งเพื่อนๆแต่ละคนยังมีเวลาได้ตามได้นะครับสามารถที่จะไปเติมเพชรเพื่อมาสุ่มกันได้นะครับซึ่งในการสุ่มนะครับอย่างที่เห็นกันเลยนะครับว่าในการสุ่มหนึ่งรอบนะครับจะเสียสิบห้า diamond แล้วก็ในการสุ่มสิบรอบนะครับผมจะเสียหนึ่งร้อยห้าสิบ diamond นะครับผมซึ่งในส่วนนี้นะครับผมผมมี skin อยู่แล้วเนาะนะครับอย่างที่เห็นกันเลยนะครับผมมี skin อยู่แล้วครับ skin ปืน ยู เอ็ม พี นะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ FAMAS นะครับ เอ็ม พี ห้า แล้วก็กอซ่าผมมีอยู่แล้วนะครับในเมื่อผมมีอยู่แล้วนะครับผมผมก็จะไม่เข้ามาสุ่มแล้วเนาะกับว่าเราจะมารีวิวให้ดูกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสวมใส่อาวุธแป๊บหนึ่งนะแต่ง่ายแบบว่าไปพร้อมนะครับผมไม่มั่นใจนะครับว่าผมใส่ไปหรือยังนะครับผมในส่วนของ skin ปืนคันลายนะครับคันกอซ่าครับผม FAMAS นะครับผมใส่แล้วเนาะนี่ครับของผมเลเวลสี่หมดเลยนะอย่างที่เห็นกันเลยนะครับผม shotgun นะครับก็เป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผมผมก็ใส่แล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ยู เอ็ม พี เนาะที่กิจกรรมนี้เข้ามามี ยู เอ็ม พี นะครับผมผมก็ใส่แล้วนะครับอ่า เอ็ม พี ห้า นะครับก็มีเป็นกากากับ เอ็ม พี ห้า รอบนี้ยังไม่เข้ามานะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อ่านะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาในหน้าอาวุธแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอาวุธกันดีกว่า นะครับ ซึ่งอาวุธที่ผมจะมาใช้ในคลิปนี้นะครับ ผมก่อนนี้นะครับผมผมก็จะเอาเป็นของกอซ่า ไปก่อนนะครับกอซ่านะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ ยู เอ็ม พี เนาะเรามาดู ยู เอ็ม พี กันดีกว่านะครับ อันนี้เราจะรีวิวไปก่อนสอง skin นะครับ คือ ยู เอ็ม พี ด้วยนะครับ นี่ skin นี้เลย ใช่ไหมอ๋ออ่า นี่ครับคัน ยู เอ็ม พี แล้วก็ก่อสร้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในเมื่อเป็น skin Evo เรามันจะใช้ดียังไงนะครับผมค่าสเปคค่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน อันนี้คือเรามายิงแบบปกตินะครับ เราจะเห็นกันเลยนะครับ นี่ผมใช้ไป ยู เอ็ม พี นะ นี่ครับเห็นไหมครับ เขาก็วิ่งอยู่นะ ในบอร์ดวิ่งอยู่เห็นไหมครับ ระยะยิงก็คือว่ายิงใกล้ๆอยู่นะ เห็นไหมครับ นี่ครับยิงใกล้ๆนะ เห็นไหมครับ damage ก็อยู่ที่ประมาณสิบ สิบสี่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่เราอยู่ในระยะที่ไกลอยู่เห็นไหมครับนี่อ่า ไกลอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกอซ่ากันบ้างซึ่งกอซ่ามาเป็นปืนที่เหมาะสำหรับยิงระยะไกลอยู่แล้วนะเห็นไหม damage ก็จะแรงขึ้น ถ้าเราอยู่ในระยะนี้เห็นไหมครับนี่ damage จะแรงมากนี่ เห็นยังเขาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเห็นไหมมันก็ล็อกเป้าให้เราได้อยู่นะ อันนี้คือแบบว่าผมปล่อยปืนเองนะครับ อันนี้เป้าเราให้เราเองนะเห็นไหมครับ ขยับเองนะเนี่ยดูนะ นี่คือจุดอันนี้คือผมไม่ขยับเป้านะเดี๋ยวเราดูเขาวิ่งมาหานะครับ แล้วผมยิงเลย เขาจะวิ่งมาไหมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับถ้าวิ่งมาอ๋อวิ่งมาไม่ถึงนะครับ อยู่คนละฝั่งกันเนี่ย อ่านี่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราใช้ scope ยิงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับกอซ่าใช้ scope ยิงนะฮะนี่คือ scope level สองนะครับ นี่ครับยิงหัวนะ ยิงหัว damage สองร้อย up เลยเห็นไหมครับยิงหัวนัดเดียวแตกนะครับ อันนี้คือยิงตัวนะครับถ้าเรายิงหัวนัดเดียวจะแตกนี่ครับเพราะเขายิงนี่เรายิงหัวง่ายมาก เห็นไหมครับสองร้อย up นะนัดเดียวแตกนะครับถ้าเขาไม่มีเกราะไม่มีหมวดเลเวลสี่หรือว่าเลเวลสามเลเวลสองมาใส่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือยิงตัวนะแต่ถ้ายิงหัวคือนัดเดียวแตกอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับถ้าใครยิงหัวแม่นๆนะครับ ผมจะเหมาะมากนะครับแต่ว่าอันนี้ scope แค่เลเวลสองเนาะเห็นไหมครับผมยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้บ้างนะครับ ผมในส่วนของ ยู เอ็ม พี กันบ้างนะครับ นี่คือ ยู เอ็ม พี นะครับ ยู เอ็ม พี เราก็ยิงนะครับ นี่ damage ไหมครับ ยี่สิบสองเลยนะ นี่เรา scope นะ damage แรงขึ้นนะเห็นไหมครับ นี่ครับ หรือเปล่าอ๋อไม่เกี่ยวนะ เวลา scope มันก็ damage แรงขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมครับสิบห้า สิบเอ็ดนะครับแต่พอเรา scope นะมันจะได้ยี่สิบสอง สิบหกเห็นไหมครับ damage มันจะแรงขึ้นนะครับ ซึ่งการที่เราใช้ scope นั้นจะทำให้เรา damage ได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่ครับเรายิงรัวๆนะเห็นไหมครับยิงรัวๆได้นะ ผมชอบอยู่นะครับ นี่ อ่านะฮะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูค่าสเปคกันดีกว่านะครับ อ่านะครับก็ในส่วนของค่า status นะครับ เราเริ่มที่ skin UMP กันดีกว่านะครับ ในส่วนของ skin UMP นะครับผมจะช่วยเพิ่ม damage สองนะครับ เพิ่มอาการในการยิงหนึ่งนะครับ กับว่าก็จะลดนะครับส่งในส่วนของความเร็วในการ reload กระสุนนั่นเองนะครับ ก็จะลดลงนะแต่พอมาขับไปเลยนะครับ ผมคือกอซ่านะครับใช่ไหมกอซ่านะครับ ผมก็จะช่วยเพิ่มอาการในการยิงสองนะครับ damage หนึ่งก็จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ เมื่อหมายความว่าการที่เราจะเคลื่อนที่เมื่อจับปืนกอซ่านะครับ เราจะเคลื่อนที่จะช้าลงนั่นเองนะครับ นี่คือ status นะครับ เดี๋ยวขับไปนะครับผมผมจะมารีวิวในส่วนของ เอ็ม พี ห้า แล้วก็ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ กันบ้างนะครับ ไปดูกันดีกว่า อ่านะครับก่อนนี้ผมเข้ามาในหน้า โหมดซุ่มยิงแล้วนะครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับ เอ็ม พี ห้า แล้วก็ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ กันต่อเลยนะครับ ก็ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนลูกซองนะครับ ส่วน เอ็ม พี ห้า นะครับผมก็จะเป็นนี่ครับ เอ้า แป๊บหนึ่งนะครับ ลืมเปลี่ยนนะผม เป็นรูปกระต่ายมาเสยเลยนะครับ เดี๋ยวไปแก้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เอ็ม พี ห้า นะครับผมแล้วก็ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ผมพร้อมแล้วอ๋อไม่ใช่นะครับ ใช่ไหม เออใช่ครับผุดละ เอ็ม พี ห้า กับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ โอเคครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ก็จะเป็นลูกศรนะครับ อันนี้ผมจะอยู่ในระยะนี้ยิงเลย damage สิบแปดเห็นไหมครับนี่อ่า ยิงได้แรงอยู่นะเนี่ยเนี่ยอันนี้อยู่ไกลก็เก้าเองนะครับ damage ก็แค่เก้า นี่ครับเดี๋ยวเราจะลองมาใช้ scope ยิงบ้างนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนี่นี่โอ้ยันแรงนะครับ ถ้าผมคิดว่าระยะมันไกลไปนะเราสามารถปรับตั้งค่าได้ นะครับนี่ครับตั้งค่าเป้าใหม่นะครับ เราจะทำให้ระยะมาอยู่แคบลงได้นี่เราสามารถตั้งค่าได้นี่ ผมจะให้ขยับมาอยู่ข้างหน้ามากขึ้นนะครับแต่เอาจริงๆนะครับผมถ้าหากเราไม่ชอบนะครับในสนามก็ไม่เป็นไรครับเราอยากทดสอบไปสองคนนี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมว่าจะมาทดสอบในนี้ดีกว่าเราจะมาดูในระยะประชิดนะครับนี่ผมยิงตัวนะอันนี้แค่ขอบเดียวนะครับระยะห่างกันประมาณนิดนึง นะครับประมาณห้าเมตรไม่ถึงห้าด้วยนะครับสามเมตรนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ผมกดยิงธรรมดานะครับ damage หวังผลนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบผลนะครับค่ายิงอีกทีหนึ่งเนี่ยสามร้อยใช่ไหม นี่ครับเนี่ยอันนี้เรายิงตัวนะแต่ถ้าเรายิงหัวนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ยิงหัวก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไปเลยเห็นไหมครับ นี่ครับเอามายิงเห็นไหมมันก็จะ damage ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับยิงหัว damage ต่อวินาทีอยู่ที่ประมาณห้าร้อยนะครับถ้าตีไปนะครับ damage อยู่ที่ประมาณห้าร้อยแต่ถ้ายิงตัวครับ damage จะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อย ถึงสามร้อยนี่อันนี้อันนี้คือผมยิงตัวนะแต่ถ้าหากเราแบบว่าไปยิงไปยิงไปยิงหัวเห็นไหมครับถ้าไปยิงหัวมันก็จะ damage สี่ร้อยแต่ถ้าหากเรายิงตัวเนี่ยนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อย หกร้อย นะครับนี่คือ skin ลูกซองนะครับเดี๋ยวเรามาดู skin นี้กันบ้างนะครับ ซึ่งจะเป็น skin ของ เอ็ม พี ห้า นะเรามาดูกันนี่ผมอยู่ในระยะไกลเห็นไหมครับ damage ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยนะครับนี่อันนี้ยิงตัวอยู่ที่ประมาณสองร้อย ร้อย สองร้อยนะครับยิงตัวการเริ่มก็อยู่ที่สิบแปดกับเข้ายิงรัวๆเนี่ย damage ก็จะมาแรงเห็นไหมครับยิงหัวนะครับนี่เห็นไหมครับสามสิบสองเลยนะ เห็นไหมครับเห็นยังยิงหัวร้อยสามสิบสองเห็นไหมครับ อย่างดีอะครับนี่อ่านะครับ ก็ในส่วนของ skin ปืนที่ผมมารีวิวนะครับผมก็ขอรีวิวประมาณสี่ skin ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้า status กันดีกว่า อ่ากลับมาหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับก็ในส่วนของ skin เอ็ม พี ห้า นะครับผมก็จะมีค่า status ช่วยเพิ่ม damage สองนะครับอัตราในการยิงหนึ่งกับว่าก็จะลดความเร็วในการ reload กระสุนนั่นเองนะครับพอมากอซ่านะครับกอซ่าก็จะเพิ่มอัตราในการยิงสองนะครับ damage หนึ่งนะครับกับว่าลดความเร็วในการเคลื่อนที่ นะครับขับไป เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผม เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ก็คือ skin ที่เราใช้ไปเมื่อกี้นี้นะครับผมก็จะเพิ่มอัตราในการยิงสองครับเจาะเกราะหนึ่งแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่และ skin ปืนสุดท้ายนะครับผมที่ผมยังไม่เอาเข้าไปเล่นนะครับกับว่าก็เรามาดูค่า status กันเพราะว่าเวลาของเราหมดลงไปแล้วนะครับก็ค่า status ของ skin นี้คือเพิ่ม damage สองนะครับอัตราในการยิงหนึ่งกับว่าก็จะลดความเร็วในการ reload กระสุนนั่นเองนะครับซึ่งเราสังเกตได้เลยนะครับว่าแต่ละอย่างนะครับแต่ละ skin ปืนนะครับส่วนมากนะครับก็จะมีการลดความเร็วในการ reload กระสุนไม่ลดความเร็วในการ reload กระสุนก็คือจะลดในส่วนของความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมดังนั้นนะครับผมวันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะความเร็วในการ reload กระสุนคือเวลาเราสับเปลี่ยนแม็กกระสุนใช่ไหมครับเวลาสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆเราก็ใช้อีก skin หนึ่งอีกปืนหนึ่งเนี่ยมาสู้กันก่อนแล้วก็ค่อยสับเปลี่ยนกันได้นะครับ โอเคนะครับผมก็ไปว่าครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ